สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันในรายการ Skill Gamer อีกครั้งหนึงนะครับ ก็ วันนี้จะมาสอนวิธีการลง Too Many นะครับ เอ้ย Too Many Item นะครับ 1.6.4 นะฮะ ก็เข้า Google มาเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องรออะไรนะฮะ เข้ามาปุ๊บก็เข้าไปนะครับเว็บนี้
ไม่มีใครมาเปล่า
โอเคครับก็มาเมื่อกี้แม่มานะครับ เรียกฉายาผมก็ไม่ใช่ฉายา แม่เขาชอบเรียกนะก็เข้ามาในเว็บนะครับเลื่อนลงมานะครับก็ ใช้เป็น ผมใช้เป็น normal นะฮะ เพราะว่า for ฟ้องนี่ผมใช้ไม่เป็นนะครับ ก็ คลิกเข้าไปเลยนะฮะโอเค ก็ขึ้นมาเป็น add file อย่างนี้นะ add file นะมันก็จะกรุณารอนะจ๊ะ โอเคฮะก็ 4 3 2 1 ปึ๊บ0แล้วก็กดข้ามไปเลย นะฮะ กดข้ามนะฮะ เข้าใจไหมกดข้ามอ่ะ ไอ้เหี้ยเห็นปะเสร็จแล้วก็มันจะขึ้นมานะครับ Too many item 2013แบบนะเสียงอาจจะเข้านะ เดี๋ยวสิเสร็จแล้วนะครับก็โชว์
โฟลเดอร์เลยฮะ เสร็จแล้วก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว
โหลดมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วก็ ปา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 
เร็วดิ เร็วดิเร็วดิ คลิกขวานะครับผมเสร็จแล้วก็ Open with นะครับ แล้วก็ WinRAR Archiver อะไรก็ไม่รู้นะครับ เสร็จแล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับ ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว 1.6.4 ไม่รู้บางคนอาจเป็น user นะครับแต่ของผมเป็น App Data นะครับเปอร์เซ็นต์ App Data เปอร์เซ็นต์ Enter รอฮะ Enter โอเคครับ เลื่อนลงมานะ บางคนหย่อนแรกนะ ก็เสร็จแล้วเข้าไปที่ Ascent เอ้ย เข้าไปที่เวอร์ชันนะ 1.6.4 นะครับผม เสร็จแล้วเว้ย 1.6.4 jar นะครับคลิกขวา Open with WinRAR นะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นไฟล์เหมือนกันขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่าเป็น 1.6.4 ดอกจานี้จะเป็น Too Many นะครับ ก็ผมทำการลงไปแล้วดังนั้นผมจะแค่ ลากอย่างนี้นะครับ ลากมาให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นไอ้จุดๆนะฮะลากออกมา บางคนนะครับลากไปตรงกลางมันอาจจะเข้าไฟล์นี้แสดงว่า มันจะไม่ได้ให้มันลงตรงนี้นะครับ เพราะ เราก็กดปล่อยเลยครับ แต่ผมจะไม่ทำเพราะผมลงไปแล้ว โอเคนะครับก็สำหรับการลง Too Many นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ